นักเรียนจำไว้นะ ก่อนที่จะแก้สมการทุกครั้งเนี่ยมันมีกฎเหล็กในการจัดระเบียบสมการก่อนแก้สมการทำไปทำไมทำเพื่อให้แก้สมการได้ง่ายขึ้น กฎเหล็กข้อแรก ตัวแปรติดลบต้องย้ายไปบวก นักเรียนลองดูตรงนี้ สิบสอง ลบ x เท่ากับ ห้า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวแปรเนี่ยมันติดลบ สิ่งที่เราควรทำนะ ย้ายตัวแปรให้กลายเป็นบวก เราจะได้เป็น สิบสอง เท่ากับ ห้า บวก x เห็นไหมนักเรียน ตัวแปรเป็นบวกแล้ว นี่คือกฎข้อแรก กฎข้อที่สอง ถ้าตัวแปรติดหารให้ย้ายไปคูณ อ่ะ ตัวแปรติดหารเป็นยังไง สิบห้า หารด้วย y สังเกตไหมตัว y เนี่ยมันเป็นตัวส่วน ถ้าเราจะทำให้ง่ายเราก็คือย้าย y ไปฝั่งตรงข้าม เวลาย้าย y ไปเนี่ยต้องย้ายไปคูณ เราจะได้เป็น สิบห้า เท่ากับ สาม y นี่คือข้อที่สอง ข้อสุดท้าย ตัวแปรอยู่ฝั่งขวา เราต้องย้ายไปอยู่ฝั่งซ้าย ดูตัวอย่าง สิบหก เท่ากับ x บวก c อ่า ตรงนี้นักเรียนจะเห็นป่ะว่าตัวแปรมันอยู่ฝั่งอะไร อยู่ฝั่งขวา แต่ตามที่เราคุ้นเคยเนี่ย เอ้ย ตัวแปรมันควรจะต้องอยู่ฝั่งซ้าย วิธีย้ายเนี่ยง่ายมาก แค่เอานักเรียนเนี่ย แค่นักเรียนเอาทั้งก้อนเนี่ยมาเขียนอยู่ฝั่งซ้ายแค่นั้นเลย แล้วก็เท่ากับ สิบหก เหมือนเดิม เพียงแค่กลับจากอะไร กลับจากซ้ายไปขวาเท่านั้น ทั้งสามข้อนี้เป็นวิธีการในการจัดระเบียบสมการอีกครั้งหนึ่งนะ จัดระเบียบสมการไปทำไม เพื่อให้เราแก้สมการได้ง่ายยิ่งขึ้น